อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้พ่อหนูด้วยนะคะ
สวัสดีครับชิ้นชวนกินครับ ตอนนี้เรา อยู่ เส้นทางนะครับที่มาจากสีคิ้ว จะมุ่งหน้าบุรีรัมย์นะครับ ตรงนี้เป็น ที่ไปปักธงชัยนะครับ จะแวะกินข้าวกลางวันกันนะครับ มากันที่ร้านอาหารชื่อร้านนะครับ ร้านนี้ชื่อร้านตอไม้นะครับ เส้นระหว่างที่ สีคิ้วไปบุรีรัมย์นะครับ ครับเข้าไปดูกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ก็เดินไปทางนู้นไง
ครับดู เมนูอาหาร บรรยากาศในร้านนะครับลมก็เย็นดีใช่ได้
ต้องไปถ่ายตรงนู้นด้วย
ครับทีมงานนะครับตาลโพแจ้ อันนี้
สยามไทยแลนด์
สยามสเตชันสยามไทยแลนด์ นี่วิทยาอะไร
แว่นสุพรรณ
สุสาน
แว่นใหม่แล้วต้องบอกว่าแว่นใหม่ตัดใหม่แล้วตัดใหม่
ในแว่นสุพรรณนะแว่นสุพรรณ โอเค เงินพอจ่ายไหมน่ะสบายแล้วเนี่ย
ครับกับข้าวมาแล้วนะครับ4อย่างที่สั่งไป อันนี้ต้มยำรวมมิตรนะครับ ผัดเผ็ดหมูป่า ทอดมันปลากาย แล้วก็ไก่บ้านทอดสมุนไพรนะครับ โอเคเดี๋ยวมา กินกันหิวแล้วนะครับ
ไปครับ วันนี้เราจะมีการ การทำ หน้าตั้งการ การไป ตั้งการเตรียมการเทศกาลการเที่ยว และถือว่าครับก็เรา พร้อม
สารที่ทั่วไป
แจ้งมา
โบราณ
ต่าง
รถเก็บเต็มเยอะ
เออ
ผัดเผ็ดหมูป่าอาจารย์
ไม่มีปลาอยู่ไม่ใช่ปลาวัดไทย
ไม่ใช่ปลาแม่
แจ้งว่าพัสดุตกค้าง เลขพัสดุนะครับ เขาตอนแรกเขาบอกว่าน่าจะส่ง มาแล้วก็ส่ง ครับ แจ้งแต่มีพัสดุ ครับผมฝากนี้ด้วยครับ มาครับ ผมส่งเลยครับผมหมายถึงออกไปจากผมนะครับถ้าออกไปจากผมอะ
คน คน คนรับเขายังไม่แจ้งเลยแล้วคุณรู้ได้ไงอะไรเงี้ย
มันจะมีแค่
แล้วคุณก็เปิดดูดิเนี่ย
อ่านกับห้องปลาเลยครับแต่ว่า
ก็ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับทางเราตรวจสอบดูครับว่าเป็นวัสดุอะไรเหรอเอองั้นเดี๋ยวลองเขาแจ้งความก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
ใช่ใช่แค่
มาโทรมาใหม่นะ
ไม่ได้เขาหมดสัญญาครับเขาก็เลยไป
อาจารย์ดูดิ ลองกินยัง
ไม่ได้ส่งครับคือเขา
ปลาไอ้นี่ไง
ก็เขาไม่ได้ส่งสัญญาเขาก็เลยไปว่าไม่ ครับ
จะใช้
ไม่ครับไม่อันนี้มันเป็น นะที่ว่ามันเป็นพัสดุที่ขายเป็นชื่อของผมเองนะครับที่เป็นผู้จัดส่ง จากเชียงใหม่นะ ผมไม่รู้ว่าพี่